ใจไง
สุขสันต์วันเกิดนะคะตัวเล็ก
เจ็ดตัวเล็กแม่งกูอยากชอบ
ดูตัวเองบ้างว่า
เออ
เฮ้ยโย
หน้ามึงจะโดนตีนใครบ้าง
เออ
เย้
ป้า
อืม
ปันนะจัด
ว่าไงตัว ฮะ
วันนี้วันเกิดพี่ Jackeyy
อวยพรไปแล้ว
เออ
อ๋อ
เอ้ยใช่หรอมันเกิดมันเหรอ
เนี่ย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 เลขอะไรเลขอะไร
อืม
ลองเลขอะไร
หนูเหรอ
อืม
เก้าสิบเจ็ด
Happy birthday มันเร็วเอาไปให้บอก Happy birthday นะ สุดหล่อ
พี่ Jackeyy กระเป๋าเลขอะไรคะ
อะไรครับ
กระเป๋าเลขอะไรคะ
ทำไมครับ
เฮ้ย
เอ่อ
เอ้าเขาจะให้ของไง
นะ แจ็คน้องเออ
อืม
ให้อะไรอะ
เอาให้ใจไง
เอ่อสุขสันต์วันเกิดนะคะตัวเล็ก
เจ็ดตัวเล็กแม่งกูอยากชอบเชี่ยเอ้
เล็กซะด้วย
กระเป๋าเลขอะไรคะ
ทำไมเฮียก็กูกูกูน่ารักอ่ะ
ตัว
เออเออ
ทำไมอ่ะ
เหี้ยกูงงเลย
ทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะให้
ทำไมอ่ะกูก็กูอะน่ารักให้กับเขาทำไมอ่ะ
เออ เออโดย
อืม
กระเป๋าเลขอะไรคะ
เหี้ยกูจะอ้วกเหี้ยตัวเล็กเหี้ย
เลขห้าสี่ครับ
ตัวน้อยๆนะเอ้ยเหี้ย
ค่ะ
นี่นี่นี่ให้ต่อมาป่ะครับเนี่ยใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นแวบ
ใช่
ไม่ใช่
ๆอ่าครับ
ไม่ใช่หนูสปาไว้
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเพื่ออะไรครับเนี่ยกดใช้แล้วเพื่ออะไรครับเนี่ย
เออเพื่ออะไรครับหน้าหมดแล้วนะถ้าให้ไป
ไม่เอางี้ดีกว่าไอ้แจ็คไอ้แจ็คกูถามมึงว่าวันเกิดมึงมึงจะเป่าเทียนหรือจะเป่าออกซิเจนถามแค่นี้
โอ้ยโอ้โห
นะ
เอาล่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวถ้ามึงอยู่ในเทสกูจะด่ามึงเดี๋ยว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 โดนกูไอ้สัตว์
เออโดนแน่
กูถามมึงนะ
มึงมึงเข้าเทสมาดิเดี๋ยวกูจะด่ามึงเลย
อยู่อยู่แล้วครับกูอยู่ตลอดไม่เคยออกอยู่แล้ว
มึงเปิดหูดิมึงเปิดหูดิเดี๋ยว
ไม่เปิดครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปฟัง
หน้าจุกไม่ได้แก่จุกแค่แพ้คอลลาเจน ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ
หวัด
ค่
บอส
ดีเจ้าพญาไอ้ผู้เฒ่า
ะ
แต่
ชรามึงมันงี่เง่าแบบแต่เล่ายา
แต่แต่
อืม
แต่แต่แต่ให้ให้เราแค่เนี้ยเจอหน้าเราอะ
ดูจากสภาพผมเผ้าแม่งไม่เข้าตา
ด้วย
อืมแล้วอยากได้อะไรเป็นของขวัญดีคะ
ว่ะกูจะ มาเข้ามาดิไอ้เจ้าพญา เฮ้ย
อยากได้คนเนี้ยครับอยากได้คนเนี้ยเป็นของขวัญวันเกิดครับ
เมียมึงอะมาหือมา
อ่า
แล้วแต่นะไม่เป็นไรสุดท้ายให้เจ็บนะไม่รู้อ่ะคิดเอาเอง
<laughs> ถามเตี่ยเอาอะ
เฮียแม่งคนแบบภาวะแทรกซ้อนเลยว่ะเจออย่างเงี้ย
เรื่องนี้ไม่เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่รู้
ทำไมวะ
แบบสายตาของของของคุณฟ้าคือผมคือตัวร้ายและแจ็คก็คือแบบ เป็นพระเอกอะที่แบบว่าเดินมาจากแบบลง
อืม ดูคล้าย
อ่า
สู่เมฆแล้วก็ลงมาพื้นอะ
พี่แจ็คกี้คะ
แต่ผมแบบว่าผุดจากแบบ ผักกาดผักกาดอะที่ปลูกผักกาดแล้วก็ขึ้นมา
พี่พี่จุกเขาเอาปลาฉลามจะทำร้ายฟ้าด้วยอะค่ะ
โอ้แล้วคุณจำไม่ได้เหรอครับวันนั้นที่มันแทงคุณน่ะฮะ
พี่ Jackeyy ไม่เคยแทงฟานะคะ
นี่ผมแค่ขู่นะแต่แจ็คมันแทงเลยนะนี่นี่คือแบบผมเฮี้ยแล้วว่างั้นไอ้แจ็คแทงก็คือมันไม่เฮี้ย
พี่แจ็คกี้ไม่เคย ไม่เคยแทงฟานะคะ
โอ้โหอย่างชอบ
พี่แจ็คกี้เคยแทงฟาเหรอไม่ไม่
ครับ ไม่เคยครับ
นั่นน่ะตำรวจล้อมอะจำไม่ได้เหรอ่สิบเอ็ดนายล้อมหนึ่งคนน่ะ
เคย ใช
ผม ไม่เคยทำร้าย
นะ สิบเอ็ดนายล้อมไปแจ็คคนเดียวแล้วโทรบอกให้กูไปช่วยอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
พอดีผมคุย
วันนั้นอ่ะเพื่ออะไรอ่ะแล้วก็โดนจับไปอ่ะ
แต่ตอน
จูดี้
แต่ตอนนั้นพี่ Jackeyy ไม่ได้ทำร้ายฟานะคะ
ก็ร้องไห้ใส่มันด้วยแล้วคนนั้นคุณก็ร้องไห้ใส่มันไหมผมทำคุณร้องไห้ไหม
ใช่ครับ
น้อง
ไอจบพูด
ฮะผมถามคุณดิ
เชอรี่มาจำใจอยู่อ่ะ
นี่คุณแบบโอ้แม่ง
วิ่งไป
เอ
วิ่งไปวิ่งไป
มันจะเข้าสถานการณ์ตรงไหนวะไอ้หัวเขียวฮะมึงเต้นอยู่เนี่ยหึ กำลังตึงเครียดมึงเข้าสถานการณ์ตรงไหนเนี่ย
ก็ถ้าคุณเนี่ยไม่กอดคนอื่นอะผมเราก็คงจะได้คุยกันต่อแหละเอาจริงอ่ะ
อุ้ยหัวหมีเหมือนกันเลย
ฮะ
คุณจะไปกอดคนอื่นไง
ฟ้ากับคนอื่นยังไงคะ
คุณไปกอดใครไว้อ่ะ
ฮะ
วิเขาตีกันเหรอ
ฟ้าก็กอด คนคุยฟ้าไงคะตอนนั้นที่ฟ้ามีคนคุยไง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ครับ ที่
ที่ไหนคะ
ที่เก่าครับ
อันนั้นลุงพาโบเป็นเป็นพี่ของป๊าป๊า
เป็นพี่แล้วไม่ต้องกอดไหมเคยกอดอาติไหมเคยกอดไหม
หนูเคย อืมเคยกอด
เคย
ใช่เหรอ
อืมใช่ค่ะ
ไม่เคยกอดได้แบบที่สาธารณะป่ะแบบที่คนเยอะๆใช่เห
เคย
ก็เคยค่ะทำไมหนูต้องไปกอดป๊าที่รับด้วยอะคะ
รอ
เออ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เผื่อแบบอยากแบบเผื่อแบบอยากแบบให้คนใกล้ชิดไง
อืมเอาเอา อือหือส้นตีนอย่างเงี้ยมึงไอ้เหี้ยจริง
แล้วคุณเคยกอดฟ้าไหมคะ
เออเออโอ้โห
เคยครับ
เชื่อดิ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวบอกแล้วว่านุ่มอ่ะ
หอมด้วย
อือหือ
เขาเป็นผู้หญิงสะอาดครับ
ระยำยิง
แค่แค่น้ำไม่ต้องอาบเขาก็สะอาดอยู่แล้วครับคนเนี้ย ดูดิดูผิวพรรณเขาดิก็ดีอ่ะดูดิ ดูนงดูหน้าดูดิเป็นไง
ไอ้จุกมึงเอาเหอะแจ็คมาจุกหมาเอาเหอะมึงคิดเอา
<laughs> ไม่ไงให้มันโฟล์ไงให้มันโฟล์ไปก่อนวันนี้วันวันนี้เป็นวันเกิดมันจริงๆอ่ะ ให้มันหน่อยวันเกิด
มึงไม่มีอะไรให้เพื่อนมึงเลยเหรอหึ
นะพี่ดูสภาพผมมึงก็ผมจะเอาอะไรให้มันนะ สภาพผมจะเอาอะไรให้มันนะทุกวันนี้ผมยังยืมยืมรถมันไปขับเลย
ดอกไม้อะหนึ่งดอก
แค่พูดว่า happy birthday หลับให้สบายนะเพื่อนแค่นี้มันก็ซึ้งแล้ว
เอ้ยมึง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 มาดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงอะไอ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 เถ่า
โอ้โห
เอ้ยโอ้โหมึงเรียกลุงแม็กฉีดโบท็อกซ์ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนั้นเขาเป็นพี่ชายฟ้านะคะ
อ๋อ
เออ
สวัสดีครับพี่ชายพี่เขย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs> สวัสดีครับ
มึงนี่เหมือนพี่มึงไม่มีผิดเลยแจ็ค
ทำไมวะ
มึงกะเปลี่ยนสีอะ
มือแหม ไอ้สัตว์นรก
แม่
อ๋ออันนี้ฟาใจอันนี้อันนี้แจ็คแจ็คเขาเป็นแฟนฟาใจใช่ไหม
แม่
เออยังสุดสุดท้าย
ใช่ครับ
ฮะ
อ้ายเจ็บแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับน้องเขย
เป็นแฟนกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวครับ คืนนี้เท่านั้นครับขอแค่คืนเดียวพอครับ
แฟนเดย์ แฟนเดย์
ฮะ หมายถึงของ
เดี๋ยวเราต้องอยู่กันด้วยตลอดชีวิตเลยครับอยู่เดี๋ยวต้องอยู่กับผมไปเก้าเดือนนะครับอยู่กับผมแค่คืนเดียวอะ
เพราะอะไรครับผม
เพราะเขาโดนเข็มใหญ่ครับ
อ๋อหมายถึงเข็มฉีดยา
เข็ม
วันนี้วันเกิดแจ็คนะครับส่งใจไปนั่งเทียนกับแจ็คไหมครับ
นี่จำไว้ไอพี่ชายนี่ถ้าหรืออยาก
ฮะ
พี่ชายครับ
เก่งหรือต่อยหรือต่อยชนะให้ไอ้ต้มจืดได้ได้ ใช่ป่ะ
ฮะ
ได้ครับ
อันนี้ อ๋อนี่นี่ลูกหรืออีกคนหนึ่งเหรอ
ใช่
ใช่สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมครับเป็นหมอ
ลูกคนเล็กสุดว่าไง
สวัสดีครับ
ไหนครับ
ไม่อยากเหนื่อยเป็นแฟนผมนะครับ
พี่ชายพอจะมีตังค์หรือเปล่า
มีตังอะไรกูยังขอเตี่ยอยู่เลยเนี่ย
อืม
โอ้
พร้อมที่จะมีแฟนแล้วเหรอคะ
อ่าแล้วถ้าผมอยากมีอะคุณจะเป็นแฟนคนแรกของผมปะ
เป็นพี่ชายลูกจืดต้องขยันทำงานรู้ป่ะ
อันนี้ไม่ทำอะไรเลย
แล้วคุณจะทำฟ้า
อืม
กำลังเกมมา
ร้องไห้ไหมคะ
เหลือซอสเหรอ
ไม่ครับถ้าตอบแบบที่
โอ้มันเป็นมันเป็นคำถามที่แบบมันต้องมาถามอะจริงๆอะอันเนี้ย
แล้วเขาไปทำยังไงให้มันมีให้มันถ่ายมีฟันอย่าง
ผมผมผมมีดีอย่างหนึ่งครับ
เออ
นั้น
คือผมไม่ดิสคนอื่นต่อหน้าครับ
จริงเออจริง
โอ้ยสาธุเลยครับ อยากจะสาธุสักสามสิบรอบอะ
คือผมไม่แบบไม่
เอาไม่รับถ่ายรูปหรอป๋าป๋าไม่รับถ่ายรูปหรอ
ไม่ไม่ยืนยืนอยู่แล้วแบบเอ้ยไอ้นี่มันแบบโอ๊ย
อืมจริงแล้วจริง
พูดงี้อีกแล้วเอางั้นอีกแล้วเอางั้นอีกงี้อย่างงั้นอีกแล้ว
อืมเออ อืมจริง
เออ
อันนี้เป็นพยานเป็นพยานลูกรัก
อืม
แต่กันลึกก็รู้ตัว
แล้ว
ขนาดผมเห็น
เองอะ
อืม
ขนาดขนาดผมเห็นคุณกอดคนอื่นผมยังไม่พูดกับคุณเลย
อืม
เออจริงป่ะ
เออ
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกมันไม่ใช่กิจของสงฆ์
อย่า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 บูลลี่อย่าบูลลี่
<laughs>
อะไรอ่ะหมายถึงอะไรอ่ะงง
ก็คือ
ต้องถามพี่แจ็คกี้อะพี่แจ็คกี้เขาส่งข้อความมาแบบนั้นหนูจำได้
<laughs>
ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่กิจของสงฆ์
อะไรคุณขำอะไรครับคุณตลกกับคำพูดกับผมเหรอ
ไม่ตอนนั้นคือมันแซดมากตอนนั้นชะงักนะมันคืออะไรเนาะอืม
อาจารย์กูเล่นมุกเจ้าอาวาสเหรอเนี่ยมุกอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ผมก็แค่บอกว่า
คือไม่อยากไปยุ่งเหรอ
คือเขาพิมพ์มาแบบประมาณว่าเอ้ยอะไรทำอะไรอยู่ไหนแล้วแบบกดเรื่องอะไรอะไรอย่าง
อะไร
เออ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 
เงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นมันจำไม่ได้นะแล้วผมก็
เออ
อาจารย์เคยบอกว่าไม่ใช่กินของส่ง
บอกไปว่า แล้วมึงใครเนี่ยมึงรู้เรื่องกูได้ไงเนี่ย
พี่ชายหนู
เดาไงเดาเอ้ยเดาก็ไม่ได้ฮัลโหล
อ๋อสวัสดี
กูคิดหน้าป๋ากูตอนหัวเราะออกเลยอะ
ผมไปโกนหัวแล้วผมก็บอกเขาว่า ขอบคุณนะครับแต่โทษทีมันไม่ใช่กิจของสงฆ์
<laughs> มุกโคตรเหี้ย
ทำไมอะ
เจอของจริงมามึงอะของจริงมาน้องไอ้อะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็ทิ้งผมไปมีคนอื่นละ เขาแบบไปคุยกับคนอื่น
ฟ้าไม่ได้ทิ้งคุณค่ะ
ผมแอบไปกอดเขาทุกวันนะครับแต่เขาไม่รู้ตัวหรอก
ใช่เหรอ
ใช่ครับเพราะผมกอดผม
ก่อนได้ฝันเหรอ
ใช่ครับผมคิดถึงเขาจนผมเก็บเอาไปฝันนะ
โอ้ย เกิน
ความรักอะของผมอะ
ฟ้าไม่ได้มีคนอื่นนะคะตอนนั้นฟ้ารอคุณอยู่แม้กระทั่งตอนที่อยู่แพทซัมบี้อะ ฟ้าอยู่ข้างคุณตลอดเลยซ้ำแต่คุณอะเคยรู้หรือเปล่า
แพทซอมบี้
ตอนนั้นนะ
เพลานั้นข้าพเจ้า
อืม
ไม่ได้สนใจไผเลย
ก็ตอนนั้นไม่มีใครสนใจคุณไงมีแต่ฟ้าที่สนใจคุณ
เนี่ยแสดงว่า เออแสดงว่าเขาอ่ะโหยนี่กี่ปีเข้าไปแล้วเนี่ยอู้
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าคุณจะ เมินผมแค่ไหน ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนอื่น แต่ผมก็ไม่เคย ไม่เคย
ไม่ได้
ไม่เคย
มากกว่าใคร นอกใจ
ความรู้สึกครั้งนี้ฉันควรจะทำยังไง
เพลงอะไรวะ
หลับตาก็ยังเห็นเธอทุกครั้งในใจ หลับตาลงก็ยังนึกถึงภาพเธอตลอดมา
และถึงเวลากูที่จะได้เป็นพ็อปประกอบฉากแล้ว
ไปทุกคนพร้อม
ถ้ากูหายไปก็นั่นแหละกูหลับแล้วแจ็ค
ต่อให้คุณจะ ผมเดินผ่านคุณแล้วคุณจะบอกว่า ว่าไงคะซูโม่ตำรวจที่รัก จะเอาอะไรคะวันนี้เหนื่อยหรือเปล่าคะ ผมเดินไปแล้วผมก็น้ำตาตก พอพูดกับตัวเองในใจว่า อยู่กับพ่อนะลูก อยู่กับแม่นะลูก
เฮ้ยของดีๆเองไม่ใช้กัน
ไม่แต่ตอนนั้นคุณก็มีคนอื่นแล้วไงคะ
ผมไม่มีคนอื่นครับแล้วผมไม่เคยมีด้วยคนอื่นอ่ะ
แต่ตอนนั้น
เพียงแค่เขาเข้ามาแล้วเขาก็จากไปครับ ก็เหมือนคุณนั่นแหละเข้ามาหาผมแค่ชั่วครู่แล้วคุณก็จากผมไปอย่างง่ายดาย
ฟ้าไม่เคยด่าคุณไปเลยนะคะ
และสิ่งที่คุณเอาจากผมไปอะ
แม่ไปนะ
ใครบอกฟ้าก็ไม่คนเห็นอยู่
มีขอไหม
เอาเลยครับ ถ้าคุณคิดว่า
เพลง
ออนก็เอโรเซ
ผมเป็นคนทิ้งคุณไป
อันนี้อันนี้อันนี้มึงได้แบบเห็นแมวมองแบบมามองแล้วมึงแบบ cast ให้เขาเห็นหรือเปล่านะ
<laughs>
แล้วบนครับสุดการครับ
ชงให้แจ็คกี้หน่อยครับสักมุกห้าห้าห้า
เจริญสุขครับอันนี้คือ
ทำไมวะ
ห้าห้าห้า
การละเมิดสนะครับคุณฟังครับ
มึงจะ cast เอ็ม
ห้า
วี เสกโลโซปะเนี่ย
ก็อย่างว่าแหละครับ เขาบอกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามครับ
จริงฮะ คนที่ใช่
ไม่
แค่ยืนเกาไข่เขาก็ชอบ
เขาก็ชอบครับใช่ครับ
ไม่ใช่แบบฟ้าคือตอนนั้นน่ะตอนที่ร้านสเก็ตอะค่ะ พี่ Jackeyy มีพี่แดดดี้แล้วก็พวกพี่พี่บักกิงแฮมเขาก็ยืนอยู่ด้วยนั่งอยู่ พี่ Jackeyy เขาเลือกที่จะไม่พูดกับหนู เขาส่งข้อความมาหาพี่แดดดี้บอกว่าเขาจะคุยกับหนูค่ะระหว่างที่หนูอยู่ข้างๆเขาเขาฝากพี่แดดดี้มาบอกหนู
เพราะว่า เพราะว่ามันอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำครับบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
ใช่
แต่ว่าคุณเป็นคนเลือกที่จะเดินไปจากฟ้านะคะ
เพลงหลอนประสาทที่
ไม่ใช่ฟ้าซะหน่อย
ใช่ครับเพราะว่าจะเกิดอาการโคม่ากระทันหันครับ
เพลงโคตรหลอนประสาทเลย
เข้าขันหัวใจวายครับ บ่นานก็คงต้องตาย
แต่ว่าตอน
ความรัก
แต่ว่าตอนนั้นคุณบอกว่าที่จะเอ่อคุยกับฟ้าเองเหรอ
ตูปลา กับสุรา หนึ่งป้าน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ที่ผมเดินจากไปเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
ผมไม่อยากเจ็บครับอยู่นะแล้วผมเจ็บหัวใจ
ใช่ครับผม
แต่สุดท้ายผมก็ขับรถมารับคุณนะ
อันนี้ใครเปิดเพลงวะ
ใช่คุณขับมารถฟ้าคุณขับมาขับมารับฟ้า
ท่านไหนวะ
ใช่ครับ
แล้วคุณบอกก็คุณบอกคุณอยากรู้ว่าฟ้าร้องไห้จริงหรือเปล่า
ผมก็แค่เป็นห่วงคุณนะครับ ถ้าความเป็นห่วงอะมันทำให้คุณเสียใจ I'm so sorry
อืม
my baby
I'm so sorry สีดา
ไม่รู้เว้ย
ใช่
ถ้าคุณรู้ว่าฟ้าจะเสียใจแล้วคุณให้ฟ้าทำให้ฟ้าเสียใจทำไมคะ
เออเออ
เออ
เอามึงเปิดมึงไปฟังคนเดียวนะไอ้สัตว์ฮะ
เพื่ออะไรอ่ะ เออ เออ ทำเพื่ออะไรอ่ะอะไอ้หัวเขียว จะปิดไหม
มึงจะปิดเองหรือให้กูตบจนกว่ามึงจะปิด ฮะ
เชี่ยนี่ โอ้เป็นคนใต้ซะอีก Why you don't say why
มาเป็นลูกเสือเลย
เพราะผมไม่อยากเจ็บครับผมก็เลยเดินออกเดินออกมาดีกว่า
เพราะว่าสุดท้ายไอ้เจ็บไง
ไม่อยากเสียใจไปมากกว่านี้ใช่ครับสุดท้ายใครเจ็บครับ
สุดท้ายฟ้าเจ็บด้วยค่ะ
โดนอะไรครับผมยังไม่เคย
มันก็ทั้งสองฝ่าย
ยังไม่เคยแทงคุณเลยนะครับ
ฮะ หมายถึงเอามีดแทง
อุ้ย
อืมไม่เคยนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยทำร้ายจิตใจถึงขั้นนั้น
ไม่เคยครับ
พันนั้น
แม้ว่าผมอยากแทงคุณก็ตาม
ฮะ
ฮะหมายถึงอยากแบบโมโหไงโมโหว่าปากฉลามแทงไง
ใช้อะไรแทงใช้อะไรแทง
โอ้ยคุณเป็นคนโหดร้ายเหรอคะ
อ๋ออ๋อ
ไม่หรอกครับ ผมก็แค่คิดชั่ววูบครับอารมณ์ชั่ววูบรู้เท่าไม่ถึง
ขาวใช่ไหม โอเคครับอยู่หลังครับ
รู้เท่าไม่ถึงจันทร์
การครับ ฮะไม่ใช่ครับ
อ๋อการ
การ
โอเคปกติ
แล้วคุณก็หายไปจากผมประมาณ หลายเดือนครับ
ฟ้าไม่เคยหายค่ะ ฟ้าอยู่ข้างคุณตลอดดี
แต่คุณ
ตอนที่คุณอยู่หมู่บ้านใต้ฟ้าก็เป็นคนดูแลคุณนะ
อยู่ข้างผมแต่คุณมาควงหนุ่มโชว์ผมเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นแพทซอม
เธอไม่ต้องเศร้า
อุ้ย
ตอนนั้นซอมบี้ฟ้าไม่เคยมีใครนะคะ
เพราะว่าเธอต้องเด้าอยู่ข้างรถแห่
รู้ไหมว่าอ้ายเจ็บ
รู้ไหมว่าฟ้าเป็นห่วงคุณมากแค่ไหนตอนซอมบี้อ่ะ
เด้าได้ดิ
อืม
ตอนที่คุณโดนแก๊งคุณทิ้งอ่ะจำไม่ได้หรอคะฟ้าเป็น
เจ็บจึ๊ก โอ้
ใช่ครับ
คนดูแลคุณให้ทุกอย่างคุณ
ยเจ็บจึ๊ก
คุณขับจักรยานคนเดียวฟ้าก็ให้น้องๆไปดูแลคุณ
อากาศแทรกซ้อนไม่ต้องสนใจกันด้วยกูเป็นพ็อปเลย
ใช่เหรอผมมีจักรยานได้วยเหรอครับ
กูเป็นตัวลอย
คุณขับปั่นจักรยานนะคะตอนนั้นน่ะ
เรื่องเดิน
ขอโทษครับ
ในหมู่บ้านใต้นะ
เก็บแท้คือยัง
อ๋อครับ
สีตาย เออ
แต่ไม่เป็นไรครับ ทั้งหมดเนี่ยที่ผมมาหาคุณเนี่ย
สมองเบล
เพราะว่าผมอยากให้คุณได้สมหวังกับเพื่อนของผม
อเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อากาศโคมากะทันหัน
เนี่ยครับยังไงก็ฝากดูแลเพื่อนผมด้วยนะครับ
เพื่อคัน
ฮะ
หัวใจวายบ่โดนก็ตา
ดูแล ททำไมคะพี่จุกเขาเป็นอะไรอะคะ
ยแต่นั้นก็คงสิ้นใจ
มันเป็นโรคประสาทครับปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย
กูเป็นพ็อปครับกูเป็นตัวลอยครับต้องใส่ใจครับ กูแบบกูร้องเพลงแบบติด
<laughs>
เอ็ม วี ไง เรื่องบาดใจ เมื่อบ่มีฟ้า
เห็นไหมครับเขาโหยหาถึงคุณเขารอที่จะแทงคุณตลอดเวลา
เออใช่ครับ
ฮะ พี่ฟางกับพี่จุกไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ
เขาบอกว่า
ไม่จุกมันโกรธหรือเปล่ามันเลยจะแทงอ่ะ
เงือกเดียวทอ
ใช่ครับ
ก็ก็นึกว่าขอ
กูไม่เข้าใจนะกูได้
กัน
ตัวแม่งยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
กูยืนคุย กูยืนคุยอยู่นิดๆสักพักแม่งมากันจากไหนเยอะแยะกันวะเนี่ย
อยากจะคุยกับไอ้ไอ้ไอ้ตัวอ้วนสักพัก
หลัง
กูกับตัวอ้วนกลายเป็นลมแล้วตอนนี้
หลังจาก
มา
ใช่
นี้ก็ขอให้เพื่อนผมได้
มา
เป็นพ็อปไป
ดูแลคุณอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
ไอ้จุกล็อกเร็ว
แล้วไป
ไอ้คุณจะต้องผลักใส่
เป็นพ็อป
เลิกกัน
ได้ใส่ฟางด้วยอ่ะในเมื่อฟางกับพี่จุก
เราเป็นตัวลอย
อาการโค
ไม่ได้เป็นอะไรกัน
น้องชาย
มา
อ่ะ
ไม่ได้ผลักใส่เลยครับ
กระทันหัน
คือผมแค่ อยาก
เข้าคัน หัวใจวายบ่ทนก็ตา
อยากเห็นคุณมีความสุขและสมหวังสักทีครับ
ยบ่นานก็คงสิ้นใจ เงยบิดต่อไปแบบใด
แล้วอยู่กับคุณไม่มีความสุขตรงไหนคะ
คงขาดใจ
อะไรนะครับ
แล้วอยู่กับคนไม่มีความสุขตรงไหนคะ
เมื่อบ่มีเธอ
เพราะคุณยังไม่ได้ขึ้นไงครับ
ยังไม่ได้คือ
มาถึงขึ้นเกาะ
ครับขอบคุณทุกเสียงทุก
คือ
อำนวย
สายกันด้วยครับกับผมกับผมเอ่อจุกแสงสินเด้อครับกับผมมาแล้วครับ
ใช่ครับ แล้ว
คุณลุงเดี๋ยวหนู
แล้วผม
เดี๋ยวกับผมไทยรถแห่ด้วยครับวันนี้ผมมากับไทยรถแห่
ว่าไงหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาตังค์มาให้สองพันหนูได้หนูได้เหล็กมาละ
ที่จังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนสุรินทร์วันนี้นะครับ
โอเคโอเคโอเค
แป๊บนึงนะ
ขอบคุณครับ
เขาเป็นใครอ่ะป๋า
ขอติดตามผลงานเพลงกับผมนะครับผมจุกแสงสินนะครับขอบคุณมาก
หลานหลานหลาน
อ๋อร้านอุ้ยอย่างงี้ขอตังค์ได้ดิ
ครับ
สตีนเนี่ย
ขอแป๊บนึง <laughs> เอาละ
ไปดิไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาฆ่าไม่เอาเดี๋ยวเรีย
สมองเบล อเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
นค่ะ
อาการโคมากระทันหัน
อาการก็มากะทันหัน
ครับคุณก็ไปดูแลโคม่าของมันด้วยนะครับ
เข้าคัน
หัวใจ
หัวใจวายบ่โดนก็
ไหนๆก็เป็นหมอแล้ว ก็ไปดูแลอาการโคม่าของมันด้วยนะครับ
ตาย บ่
ค่ะ
น่า
นาน
ได้ค่
จะตายแล้วครับ
ก็คง
ะ
เร็วๆเนี้ย
สิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบใด
เล่น โอ้โหเสียงหลงด้วย
คงขาดใจ
เหม็นเหลือเกินเชื่อดิเหม็นนี่โหยหวน
เมื่อบ่
ไหม
เหลือเกิน
มี
ค่ะคุณลุง
แล้วถ้าสมมติได้คุย
เธอ
เลขสองเลขสองหลาน
กับมันก็ฝากดูแล กลิ่นปากมันด้วยนะครับ
ดูสภาพเขาเกลียดกูมาคุยกับกูเพื่อ
อืม ใช่เขาทำร้ายฟ้านะคะ
เมื่อกี้เราเจอกันที่คุกไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับ
กูกูเตะเขาเป็นลูกขนุนเลย
เขาคบคุณ ไม่ได้หวังสมบัติครับเขาหวังแทงคุณครับ
ใช่ครับ
แต่ฟาร์มไม่ไม่สนใจเขาเลยนะคะ
อบอุ่นไม่มี
ไม่ได้คิดอะไรกับเขาด้วย
อะไรนะ
มีแต่เงินใน
เลขสอง
เจอกันหน้าคุกใช่ไหม
บัญชีก็พอ
แต่ผมก็หวังแทงเหมือนกันครับ
อบอุ่นไม่มีมีแต่อบอ้าวอะไรอะ
สอง
หมายถึงหวัง
หมายถึงแทงพี่จุกเหรอคะ
พัน
หวังแทงคนข้างหลังนะครับ
โอเคเรียบร้อยได้ละ
อันนี้คืนแล้วนะ เ
ได้
ข้างหลัง
หลืออีก
แล้วครับโอเค
คุณนะครับ
เหลืออีก
อะไร
เหลืออีกสิบ
อ๋อป๊าป๊าหนูอะนะ
เหลืออีกสิบงวด
ทำไมอ่ะ
โอเค
ไม่ใช่ครับ ผู้หญิงครับ
อีกห้าสิบงวด
อุ้ย
อ๋อ
แล้วใครอยู่บนรถเป็นอะไรน่ะน่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เดินเองด้วยล่ะฮะ
อันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนของเดซี่ค่ะ
อาตี๋คุยกับใครครับเนี่ย
คนนี้ที่
อ่าไหน
เอาเอาเอา
เดซี่บอกในโทรศัพท์
สวัสดีครับ
เฮ้ยเรียกหมาแก่เปล่าฮะ
เอ้ยไม่ไม่เรียกครับ
จะจีบหลานหัวเหรอ
ครับไม่ไม่จีบครับไม่จีบครับ
อ่า
มึงจีบเดี๋ยวกูแทงมึงเลยมึงลองจีบดิ
เออเอาดิไอ้แจ็คมึงจำหน้าไว้ด้วย
โอ้โหย
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
จำหน้าไว้ด้วยกูห่อด้วยเออด้วย
โอ้โห
อย่าให้รู้
ยูไนเต็ดครับ
เพลง